ผมขับรถผ่านเจอลูกนี้คุณดูดิ สวยสวยสวยเกิดมาผมก็เพิ่งเคยเห็นนะสวัสดีครับเจ้าของร้าน
สวัสดีครับคุณเอิร์ธ
สวัสดีครับอ้าวรู้จักเหรอ
รู้สิครับ
เอาเคยดูเหรอ
<laughs> เคยดูครับ
อันนี้ขออนุญาตติดไมค์ก่อน
ครับครับ
เดี๋ยวติดตรงนี้นะพี่นะ
ครับครับ
นี่ลูกอะไรเนี่ย
ต้องลองชิมก่อนแล้วค่อยจะบอก
ฮะ
ต้องลองชิมก่อนต้องลองชิมก่อน
เดี๋ยวผมมาซื้อของนี่ให้ลองชิมเหรอ
เอาชิมชิมต้องชิมต้องชิม
ลูกอะไร
อ้าวชิมก่อนอ้าว
ไม่บอกด้วย
ไม่บอกครับไม่บอกครับลองชิมก่อน
มันอย่างงี้นะ กิโลอะไร
600ครับ เป็นผลไม้ที่หายาก
น้อยหน้าเนี่ยนะ
อ๋อไม่ใช่ครับต้องชิมก่อนเดี๋ยวค่อยบอกคืออะไร
หูยกัน
ต้องชิมก่อน
ชิมใช่ไหม
ใช่ครับ
เอางี้ช่างเลย
ช่างเลย
ผมซื้อชิมเลย
คุณช่างเองเลย
ผมซื้อชิมเลย
ครับผม
หูยต้องโหล หูยสดชื่นครับบรรยากาศสดๆนะครับเกิดมาผมเพิ่งเคยเห็นลูกอะไรก็ยังไม่รู้นะเดี๋ยวผมว่าผมจะซื้อไปนะครับเอาไปแจก FC มีเป็นตันๆไหม
มีไม่ถึงปีนี้มี
ตันหนึ่งนี้600,000
<laughs> ใช่ครับ
ตัน600,000มีเป็นตันๆไหมผมจะหาซื้อของไปแจก
เฉพาะ
FC ผมอะ
<laughs> ตอนนี้ปีนี้ยังไงก็ไม่ถึงครับคุณเอิร์ธ
ไม่มีหรอ
ไม่มีปีนี้ไม่มีครับไม่ไงก็ไม่ถึงในเมืองไทย
เอางี้ ถ้าร้านพี่มีเท่าไหร่
นอกจากนำเข้ามา
ผมเหมาหมดมีเท่าไหร่ผมเหมาหมด
ก็ ครับได้ครับ
สดชื่นบรรยากาศสดๆนะครับวันนี้ผมพี่ผมตะเวนแจกหาซื้อของไปแจก FC ผม
ครับ ครับครับครับ
ของขวัญปีใหม่
โอ้เป็นของขวัญของ FC คุณจริงๆเลยนะเนี่ยเพราะ
อ๋อผมจะเป็นหายากเลย
ไม่มีใครไม่
ใครอยากกินใครอยากได้ของขวัญอันนี้นะอันนี้เป็นของฝากนะกดหัวใจหนึ่งดวงบอกทีเป็น FC จากจังหวัดอะไรแล้วบอกทีว่าอยากกินใหม่แล้วดูรหัสลับนี้เลยแล้วเดี๋ยววันนี้ผมเหมาเขามีเท่าไหร่ผมจะซื้อไปฝากเลย
โอ้เป็นความโชคดีของ
ดูให้จบบอกรหัสลับเลย
FC คุณมากเลย
โลเท่าไหร่
600ครับ
บอกเลย
ครับ
มา หูแล้วคุณดูดิ อันนี้คือแช่เย็นมาเหรอ อันนี้คือจะปอกแล้วใช่ไหม
ใช่ครับ
มันเหมือนน้อยหน้าไม่ใช่ใช่ไหม
ใช่ใช่ต้องมีหนามเนี่ยหนามออกทุกอันเลยต้องตัดหนามออกนะ
อ๋อแต่พอ ฮะ
งั้นเราจับไม่ได้นะอย่างเงี้ยหนามทิ่มปวดนะ
เดี๋ยว
นี่มันของผลไม้ของไอ้เนี่ย
มีหนามด้วย
ใช่ครับผม
หูย
<laughs>
เอาปอกดูเดี๋ยววันนี้เหมาวินเท่าไหร่แจก FC อ่ะคุณดูนี้
ครับผมค่อยๆดู
ปอกดู ค่อยๆดูค่อยๆดู
ครับ
โอ้ยมันมีเม็ดอย่างนี้คุ้นๆนะ
ใช่ใช่ครับ
คุ้นๆนะอย่าเพิ่งปอกนะเฮ้ยเพิ่งปอกอย่าเพิ่งปอกเดี๋ยวก่อนแป๊บนึง
<laughs> ครับผมครับครับ
รหัสลับที่สอง ให้ทายมาว่ามีเม็ดแบบนี้ คือลูกอะไร รหัสลับที่สองมาให้เขาทายมาก่อน
ครับผม
ไปครับแล้วปอกยังไง
นี่ นี่ครับอย่างนี้
โอ้เนื้อ
พอปั๊บแล้วก็เราก็
มันช่ำมาก
จะอย่างนี้คุณจับ
นี่
แล้วคุณลอกเปลือกเลยครับ
รหัสลับต่อไปนะครับใครอยากกินเดี๋ยวซื้อไปแจกนะ ให้เขียนว่าลอกเปลือกกินได้เลย
อืม อืม
แป๊บนึงนะอย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งนะโอ้โหนี่
นี่นี่มันจะอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้
โอ้มันจะ
ออกมาเป็นอย่างนี้
อุ้ยตอนนี้ใครเดาได้ยัง
นี่ครับ อืม
อุ้ยนี่ โล 600โอ้ยเมื่อกี้รหัสลับที่เท่าไหร่ผมขอชิมเลยได้ไหม
นี่ครับ ได้ครับครับ
ผม
ก็บอกแล้วสโลแกนผมต้องชิมก่อนค่อยซื้อ
โล600ถ้าผมชิมเสร็จ
เพราะราคามันสูง
ผมจะไม่ผมกลับบ้านเลยได้ไหม
ถ้าไม่ถูกต้องอ๋อได้ได้ได้ไม่ใช่ปัญหาสำหรับคุณเอิร์ธ
จะคุ้มเหรอ
<laughs>
รหัสลับต่อมาให้เขียนว่าลงท้องครับ
ชิมก่อนเมื่อกี้เรายัง
ชิม ลงท้องครับอะไรยังไม่รู้เลยเนี่ย อยากให้ตากล้องชิม ตากล้องชิม ตากล้องชิมเลย ตากล้องกินเลย
ละลายในปากอ่ะ
รหัสลับต่อไปใครอยากเห็นหน้าตากล้องเขียนว่าอยากเห็นหน้าตากล้อง นะครับ กินแล้วเป็นไง หวาน
หอม
หวานหอม มันมาทางหวานอย่าง
ใช่ใช่ครับ
โอ้ยนี่มันหวานแล้วมันฉ่ำแล้วมันหอมแล้วลูกที่เขาให้ผมกินอ่ะมันแช่เย็นอ่ะกินแล้วมันสดชื่นอ่ะ
คือ
กินแล้วมันสดชื่นรหัสลับต่อไปเขียนว่าสดชื่น ใครอยากกินนะครับ เดี๋ยวเอิร์ธจะส่งไปให้ที่บ้านเลย เขียนมาทีว่า โอ้โหรหัสลับเยอะวันนี้หยุดไม่ได้กินต่อพิมพ์มานะหยุดไม่ได้กินต่อไม่หยุดไม่ได้กินต่อเขียนมา อ่ะทายกันได้ยังคืออะไร
อืม
อร่อยอ่ะ มันหวานเนาะผมว่ามันแช่เย็นแล้วมันหวาน
ใช่ครับ
มีกิโลพี่ เขาไปแช่เย็นแล้วมันเหมือนว่าตัวที่เย็นน่ะมันเป็นเหมือนเกล็ดที่เป็นเหมือนวุ้น
อืม
เกล็ดหิมะเนื้อมันเหมือนแบบเยลลี่ยุ่นๆแล้วพอมันเย็นปุ๊บกินแล้วมันชื่นใจอ่ะ
เย็น ไม่ใช่ใช่ครับ ใช่ครับ
รหัสลับต่อไปเขียนว่าชื่นใจ
<laughs>
เหมาเลย
เอาขอบคุณครับ
ยังไม่ทันบอกเลยว่ามันคืออะไรที่ผมซื้อผมเหมาแล้วเนี่ย
<laughs>
ไอ้ลูกเนี่ยเขาเรียกลูกอะไร
แก้วมังกรเหลืองเอกวาดอร์
อ๋อแก้วมังกรเหลืองเอกวาดอร์
เอกวาดอร์ครับ
ครั้งแรกในชีวิตนะ
แล้วก็มีสีเหลืองอีกสีเหลืองสีเหลืองเหลืองโคลัมเบีย
อันนี้คือหายาก
ใช่อันนี้ยากอันนี้คือแพงที่สุด
600
600ปกติถ้านำเข้ามาถ้าคนไทยได้กินก็คือ1,200ถึง1,800
ฮะ
คนไทยที่ได้กินคือ
แสดงว่าวันนี้ FC เอิร์ธนะครับ
1,200ถึง 1,800 <laughs>
ใครที่ดูคลิปนี้นะครับจริงๆกิโลละ 1,200 เดี๋ยววันนี้สว่างไหมครับชัดไหมรหัสลับต่อไปนะครับบอกทีว่ากล้องชัดหรือเปล่าเขียนทีว่าสว่างไหมชัดไหมผมจะซื้ออันนี้ไปแจก
ใช่ครับ
FC ของเอิร์ธสดชื่นนะครับใครที่ดูคลิปนี้เดี๋ยวจะคัดเลือกรายชื่อนะครับอันนี้ถือว่าเป็นของฝากจากเอิร์ธสดชื่นนะครับไม่ใช่ของขวัญ ผมกำลังจะ หาขับตะเวนหาซื้อของไปฝาก
ครับ อืม
FC อันนี้คือเอาเป็นของฝากเพราะว่า
โอ้
มันมีไม่เยอะ
ใช่ครับมีไม่เยอะ
แต่ของขวัญจากเอิร์ธสดชื่นมีเยอะเอิร์ธจะคัดเลือกนะครับเป็นของขวัญเป็นข้างในอ่ะเป็นอะไรก็ไม่รู้เดี๋ยวพวกคุณเอาไปลุ้นเอาเอง
กล่องของขวัญ
สำหรับ ใช่
<laughs> ต้องเซอร์ไพรส์เอาเอง
สำหรับ FC ที่ดูเอิร์ธประจำนะครับเอิร์ธจะส่งตรงถึงหน้าบ้านเลยเอาไปให้ถึงหน้าบ้านเลยแล้วก็จะมีบางคนที่เอิร์ธอ่านเสร็จปึ้งจะขับรถเอาไปให้เองเลยสำหรับคนที่ดูคลิปเอิร์ธทุกวันนะครับสำหรับคนที่ดูคลิปนี้เขียนรหัสครบ
ถุง
ก็จะได้นี่ครับวันนี้เดี๋ยวผมจะคัดเลือกนะครับ เป็นอันนี้เป็นของฝาก ซึ่งก็จะมีคนได้เป็นของฝากไปอาจจะ คนละลูกเพราะมันหาได้น้อย
น้อยถ้ามีเยอะคงคุณเอิร์ธคงเหมามาแล้ว
เป็นของฝากไม่ใช่ของขวัญนะส่วนของขวัญเนี่ยก็จะคัดเลือกด้วยในคลิปนี้เหมือนกันของขวัญก็คือว่ามันจะมีข้างในอะไรก็แล้วแต่คุณไปลุ้นเอาเองเลยส่งให้ถึงหน้าบ้านรหัสลับต่อไปคือถ้าคุณได้ของขวัญจากเอิร์ธสดชื่นคุณอยากได้อะไรเขียนมาด้วยในทุกๆคลิปตลอดไปตั้งแต่วันนี้เอิร์ธจะแจกของขวัญ FC ด้วยอ่ะกี่บาทครับพี่ช้าง
มีออกอีกชุดหนึ่งปลายปีเดี๋ยวผมจะขึ้นไปดูแก้วมังกรสีดำลงมาขายสีดำแล้วก็สีส้ม
ฮะ จริงมา
สีใช่ครับแล้วก็
เอางี้
เดี๋ยวคอยติดตามผม
ใครอยากกินแก้วมังกรสีดำสีเหลืองสีส้มบอกไว้ในคลิปนี้เลย
ได้ครับ
แล้วผมก็จะเหมาแจก FC อีก
ได้ครับได้ครับ
โอเคจ่ายตังค์ก่อนเลย
โอ้ขอบคุณมากครับคุณเอิร์ธ
อ่ะเดี๋ยววันนี้ใครดูถึงตอนนี้นะครับเดี๋ยววันนี้คลิปสั้นๆเพราะว่าวันนี้มาตะเวนเหมาของต่างๆเอาไปแจกเอาไปเป็นของขวัญให้ครับ FC นะครับส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับเจอกันทั่วประเทศเดี๋ยวเอิร์ธเอาของขวัญไปแจกให้นะครับสำหรับวันนี้นะครับรหัสลับสุดท้ายบอกทีว่าทำไมถึงชอบดูเอิร์ธสดชื่นบอกความรู้สึกต่อเอิร์ธสดชื่นนะครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวพูดพร้อมกันนะสดชื่นนะสำหรับวันนี้ขอให้ทุกคนสดชื่
สดชื่น
น